อย่าโซนอย่าโซน
อยากโทรหาแกเจมรอส่ง
ฮะ
ไม่รู้อะค่ะ
จำได้ไหม จำได้ไหม อาทิตย์หนึ่งเจอกันแค่ครั้งเดียว
138188
ไม่ต้องมาจับ ไม่ต้องมาจับ ไม่ต้องมาดึงหน้ากากอนามัย ฮะ จำได้หรือเปล่า
มีสองชิ้นแล้วเขาบอกว่าอยากรอ
อาทิตย์หนึ่งเจอกันแค่ครั้งเดียว ฮะ
ไหนนะพี่รู้เขาบอก
จำได้ไหม ฮะ ทำไมวันนี้ไม่เบะ
โทรส่งวันนี้เหรอ
ทำไมวันนี้ไม่เบะ ไม่ต้องไปมอง เตยมันทิ้งแล้ว
พี่
เตยมันทิ้งไปแล้วสวัสดีค่ะ ปิงมันก็ทิ้งไปแล้ว ไม่ต้องไปมอง ไม่มีใครเอาเราแล้ว ต้องอยู่กับมามี ฮะ ฮะ
ดูว่าบินอะไรอยู่เจ้าค่ะถาม
ไม่ต้องไปมอง ไม่ต้องไปสบตา
ไว้
ถ้าไม่เบะ ไม่ร้องไห้ ไม่ต้องไป
我这边是中通物流公司นะคะ
เบะหรือยัง วันนี้ทำปากห้อยไหลหรือยังไม่ต้องไปมอง
就是我听到我同事说你有在我们系统下单是吗？然后说要等等，
ไม่ต้องไปมอง ไม่ต้องไปมอง
先别送，等后面的货一起是吧？
อ่าอ่า อ่า
我看到您的系统现在有两件货，
ไม่ต้องไปมอง ไม่ให้มอง
是否是现在系统挂的两件货呢？
ไม่ให้มองไม่ให้มองไม่ให้มอง
还是说还有其他的货一起等啊？
ไม่ให้มอง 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 ปิงทิ้งแล้ว นั่นไง เตยก็ทิ้งไปแล้ว ปิงก็ทิ้งไปแล้ว ใครๆก็ทิ้งไปแล้ว
อ๋อ
แย่แล้ว ใครๆก็ทิ้งแล้ว แย่แล้ว
等一下啊，
อะไร
我这个
อะไร
哦，546，
ไม่ต้องมาดึง
哦，546 还没有到，今天查了也没有消息更新。
ไม่ต้องมาดึง งงงง ทำอะไรได้บ้าง